Sorry ass DJ.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจูนจิ Channel วันนี้จูนก็จะพาทุกคนมาดูขนมญี่ปุ่นนะ ที่ร้านขายยาว่ามันจะมีอะไรบ้าง เยอะมากเลยสินค้าอยู่ที่ร้านขายยานะทุกคน มาดูกันเลย นี่เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขบเคี้ยวสำหรับนักดื่มนะ อันนี้เด้อ อ่ะเว้าอีสานดีกว่า <laughs> เก็บกกริน อันนี้ก็จะเป็นโดโซเนาะ เซมเบ้ ราคาก็ไม่ก็บ่แพงเนาะ ราคาก็บ่แพง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ประมาณ30 32 บาทอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเงินไทยเนาะ นี่ก็จะเป็นเหมือนน้ำอ้อยเนาะ ก็จะมีหลายอย่างเลย นี่เยอะแยะมากมายเนาะ น่ารักน่ารักกระจุ่มกระจิม ขนมบ้านเขาเจ้าไหม มันก็มีหลายอย่างหลายแนวมากเลย ก็จะเป็นพวกมาม่า <laughs> พวกโปเตโต้บ่แพงเนาะบ่แพงนะนี่ถูก ราคาก็อยู่ประมาณสัก ถ้าเป็นเงินเฮาก็บ้านเงินไทยก็ประมาณสัก20กว่าบาทมั้ง ประมาณ25 บาทเนาะ ฮานามิก็มีเด้ <laughs> พวกนี้ก็จะเป็นโซนมันฝรั่ง มันฝรั่งทอดเนาะ นี่ อันเนี้ยที่ไปขายบ้านเฮากระปุกละ60กว่าบาทอะกระปุกอะน่าเบิ่งอะพอดีก็บ่น้อยมากก็บ่ใหญ่ก็บ่แพง จริง ๆ เอาเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณสักกระปุกละ20 25 บาทเนาะ แต่เขาเจ้ากว่าจะผ่านภาษีอิหยังก็ไปขายบ้านเฮาก็แพง ตัวนี้นะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นพวกลูกอมเนาะ เป็นพวกวิตามินซี ลูกอมมีหลายแบบ อันนี้แซ่บ <laughs> สีสันน่ากินมากเลย บ่แพงบ่แพงทุกคน ห่อละ30กว่าบาทบ้านเฮาก็ได้หลายนะ ห่อใหญ่อยู่ ก็จะเป็นหลายอย่างเนาะ เป็นช็อกโกแลต ทางนี้เป็นลูกอม ลูกอมทั้งหมดเลย อยู่นี่ มีหลายรส รสส้ม รสหลายอย่าง รสมะม่วงองุ่น เลมอน สตรอเบอรี่ หลายอย่าง รสนม น่ารักอะ ขนมอยู่นี่ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นพวก กับแกล้ม <laughs> ซัมเบ้ ซัมเบ้ อร่อย นี่ แซ่บตัวนี้ ห่อสีสันนี่ไหม สุดยอดเลย <laughs> น่ากิน หลายอย่างเนาะ มื้อนี้พามาเที่ยว ไอ้นี่ มาเบิง มาเบิง ร้านขายยา แต่ขนมเขาเจ้านี่หลายขนาด บ่ได้มีแต่ยาเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเมจิ อันนี้จูนซื้อไปกินเนาะ เป็นขมๆ แน่ มันจะออกเข้มข้นเข้มข้นแน่ บ่ได้ผสมเนาะ ก็จะมีหลายอย่าง มื้อนี้วันวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ซื้อหยังให้คุณติ๋วเนาะ ก็คงจะเป็นช็อกโกแลตนะเนาะ นี่ก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ น่ากินแน่ น่ารัก <laughs> ก็จะเป็นพวก อันนี้หมากฝรั่ง คิทแคทข้างล่างเนาะ หลายอย่าง อันนี้ก็ชาเขียว ข้าวบาร์เลย์เนาะ รสนม น่ารักทั้งนั้นเลย ขนมน่ารัก น่ากิน อันนี้ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตเนาะ มื้อนี้จูนก็สิซื้อช็อกโกแลตนี่แหละ เป็นวาเลนไทน์ให้คุณติ๋วเนาะ เอาบ่แพงดอก เอาราคาให้กินก็พอละ นี่ อันนี้ก็แซ่บ มื้อนั้นซื้อไป อันนี้ก็แซ่บดี ขนมเด็กๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> บ่แพงเนาะ 25 บาท มีหลายอย่างมากเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง น่ารักกระจุมกระจิมของเขาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนเจลลี่เนาะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวกเยลลี่อะ พวกปีโป้บ้านเฮาอะนะ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลต นี่ก็แซ่บเด้ อันนี้ก็ได้ บ่แพง 25 บาทบ้านเฮา นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งทอด อันนี้นี่ 100 เยนนะนี่ 25 บาทบ้านเฮา บ่แพง ส่วนนี้นะ ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตพวกอะไร โอเค ตอนนี้จูนก็ได้ขนมแล้วเนาะ ซื้อมาวันวาเลนไทน์ให้คุณติ๋วเนาะ เนื่องจากว่าบ่มีเงิน เอาส่ำนี้ละ ซื้อช็อกโกแลตอันละแฮกนี่ละพอละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่ามีอันใดแน่ช็อกโกแลต บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบนึงนะ นู่นเลย คุณติ๋วอยู่นู่น กำลังมา อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารแช่แข็งเนาะ มีหลายอย่าง มีข้าวผัด มีสปาเกตตี้ อาหารสำเร็จรูป ทิชชู่ โซนนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ทั้งหมดเนาะ พวกทิชชู่ พวกหยัง โอเค คุณติวได้แล้วใช่ปะ ตอนนี้คุณติวกับจุนก็พากันมาดูครีมอาบน้ำของเด็กเนาะ ใช้ของเด็กนี่แหละผิวจั่งสิดี ใช้ของผู้ใหญ่มันสะอาดหมดจดแล้วผิวมันแห้งเนาะ โอเค นี่เลยใช้นี่เลย ดีแน่นอน โอเคทุกคน ตอนนี้จุนก็ซื้อของเสร็จแล้ว ก็ไปจ่ายเงินกันเนาะ ไปคิดเงินกันเลยว่าจะเป็นกี่บาทเนาะ แล้วเจอกันที่รีวิวช็อกโกแลตนะ บ๊ายบาย นี่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้จ่ายไปแล้ว 4,827 เยนค่ะ
なんで？
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว โอเค กลับบ้านกันเลย นี่นะ ร้านกุสุรีเนี่ย กุสุรีซัง ใกล้ๆบ้านทุกคน <laughs> อ่ะ ชิบิโอเนงะ มิงี้นะ นี่ก็จะเป็นร้านฟิตเนส กุชชี่ มาซึ่งอยู่นะ
うん、まっすぐは綺麗です。
ที่พักเราก็อยู่ใกล้ๆเนาะ เราก็ย่างกลับเอา ตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายยาเนาะ มีทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นร้านฟิตเนส คนเยอะอยู่ได้เนาะติวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเมืองของญี่ปุ่นเขาเนาะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน สวยเนาะ
หนาวหนาว
อากาศเย็นทุกคนเอ้ย ยังว่าหายหนาวว่าหายเย็นแท้เลย อยู่ญี่ปุ่น นี่ บ้านสวย
ดูบ้านเขาฝั่งนั้นอะเห็นไหม
สวย
บ้านสวย
มีแต่บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลย
ก็ใหม่
นู่นฝั่งนู้นก็ใหม่ๆ นี่เป็นหมู่บ้านที่ เพิ่งทำใหม่ๆนะทุกคน เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ
สะอาดบ้านนะบ้าน
สะอาดสะอ้านบ้านคนอยู่ญี่ปุ่นเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมานำ นี่ก็จะ มันก็ในเมืองนะแต่ว่ามันก็ติดเยื้องๆออกมาทางทุ่งนาเนาะ ที่อยู่นี่ นู่นเป็นบ้านเป็นอพาร์ตเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาคำว่าอพาร์ตก็พวก ห้องเช่าของสิแหละ <laughs> ประมาณนั้น สวย ข้างหลังนี่เป็นกระจก วงกลมเนาะ สวยบ้านอยู่ญี่ปุ่นเนาะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนา สวยเนาะ กลับบ้านเนาะ ญี่ปุ่นนี้เงียบสงัดดีอะ ไปเรื่อยๆเลย บ้านเมืองเขาเจ้าก็จะเงียบเงียบสงบดี มาอยู่แรกๆยังตกใจเลย <laughs> เนาะคุณติวเนาะ เฮ้ยทำไมมันเงียบอย่างนี้วะ
นึกว่าเขาบ่มีสังคม ซึมเศร้า
<laughs> โอ้โหผู้เบา
โอ้ยผู้บ่าวแลกๆเลย หมู่บ้าน
นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ
ก็จะเป็นบ้านของน้องสาวที่อยู่ญี่ปุ่น
ของน้อง ที่อยู่นำ
บ้านหลังนี้เลยค่ะ
โอ เคทุกคน ตอนนี้จุนก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็จะได้มาหลายอย่างมากเลยช็อกโกแลตที่แบบว่าเป็นวันวาเลนไทน์ให้คุณติวเนาะ นี่เลย นะ 1 2 3 4แล้วก็5 6 7นี่ ก็จะมี7อย่างนี่แหละที่จะให้วาเลนไทน์ของคุณติวอันนี้ก็จะเป็นรส ไอสตรอเบอรี่ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ28 บาทเนาะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรสช็อกโกแลตเหรออันนี้ ทีรามิสุว่าซั่นเพิ่นว่านะ อันนี้ก็จะเป็นรส อัลมอนด์มีรสนี้ชอบจุนชอบรสนี้แซ่บ รสนี้ อันนี้ก็จะเป็นรสนม ตัวนี้นะรสนม อันนี้ก็จะเป็นรสคาราเมล รสคาราเมล อ่ะ อันนี้ก็จักเป็นอย่างเนาะอันนี้ <laughs> เป็นรูปหัวใจซื้อมาตั้งสั้นละ วันวาเลนไทน์เนาะ โอเค คุณติว คุณติว หลังจากฉีดวัคซีนมาใหม่ก็เลยแบบ สลึมสลือมื้อที่สอง ยังบ่ฟื้นปานใดเทื่อแต่ก็เนี่ยก็ออกไปซื้อช็อกโกแลตมาให้เพิ่นเนาะวันวาเลนไทน์เอาใจใส่นิดนึง <laughs> วันแห่งความรักว่าซั่น ซื้อของถูกๆแล้วกัน แพงหลายก็ไปหาซื้อกินเองเนาะ <laughs> โอเคแทนแทน Happy Valentine ทุกคน เนาะอันนี้ก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่ามีจากรสช็อกโกแลตมื้อนี้จะมอบช็อกโกแลตให้คุณติ๋ว มื้อพิเศษเนาะแต่ก็บ่ได้แพงดอก อันละแฮก <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮาก็อันละ20 28 บาทเนาะอ่ะให้คุณติ๋วรีวิวให้กินแน่ว่า อันไหนแซ่บอันไหนบ่แซ่บลองมึงดู
มาเลยค่ะ มาเพิ่มความอ้วนกันนะคะ
เว้า
อันนี้ก็
อันนี้ก็รสสตรอเบอรี่เนาะ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
เนาะ อันนี้รสมะพร้าว อันนี้รสอีหยังนะช็อกโกแลต
แกะให้หน่อยจ้า
กินก็ยังยาก ขนาดให้วาเลนไทน์ยังยากอยู่เลย ยังให้แกะให้กินยากอ่ะชิม
ก็ต้องชิมกันนะคะ
อันนี้รสสตรอเบอรี่ มันก็เป็นแบบนี้นะ นี่
แพ็กจิ้งมันงามอีหลีเนาะ
ข้างในมันก็
เป็นตาอยากเอาไปขายใครอยากได้
มีหลายอย่างเนาะ โอ้ยวันนี้จุนบ่สบายฉีดวัคซีนมา เป็นไข้ไข้ขึ้น <laughs> หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้า ได้10อันเนาะ ห่อหนึ่ง10อัน โอเครสสตรอเบอรี่
เต็มปากอธิบายยาก
แซ่บบ่ เป็นได
มีกลิ่นของสตรอเบอรี่อ่อนๆ
โอเค อันนี้ก็เป็นรส
เพราะว่ามันจะเข้มข้นด้วยสตรอเบอรี่เข้มข้นด้วยช็อกโกแลต
แอลมอนด์
แต่ก็จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่อ่อนๆก็ถือว่าโอเค
โอเค อันนี้รสแอลมอนด์
อัลมอนด์นะคะ
แอลมอนด์นี่แซ่บจุนชอบแอลมอนด์อ่ะ
จิ้งเขาก็น่ารักดีเนาะ ชอบ
บ่มีหยังให้หลาย บ่สำบายบ่มีกระจิตกระใจ <laughs> เป็นได
อืม มันเข้มข้นด้วยช็อกโกแลตมาก
เวอร์ไหมเนี่ย
ๆโอ้ เออสปอนเซอร์ไม่มีไม่โอเวอร์ค่ะ
สปอนเซอร์บ่มีนะทุกคน
ซื้อเอง
อันนี้อันละ อันนี้รสคาราเมล ราคานี้ที่ซื้อมาเนี่ยห่อละ28 บาทบ้านเฮานะได้10อันข้างในนะอ่ะ
แค่สองก้อนก็จะอิ่มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าจุนก็คือสิบ่กินดอกเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่สำบายนี่ของหวาน
เห็นจะกัดให้ดูครึ่งนึงนะ
อือฮึ เป็นได กินเป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บบ่รสนี้โอเคอ่ะ
เข้มข้น
รีบเลยรีบเลย
เข้มข้นทุกอย่างเลย
เวลา แกะบ่ได้คือสิบ่ได้กินรสนี้ ทางผิดทางอันนี้รส ขอโทษขอโทษนะทุกคน เอาแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรส
สีเขียวน่ารักดี
เปปเปอร์มินต์หรือเปล่ารสอย่างวะนี่รสนี้ อ่ะ
สีเขียวก็น่ารักเนาะ
บ่ฮู้ว่ารสอย่างเนาะอ่ะ ลองเบิ่งสีเขียวน่ารักสีสัน
กำลังจะโชว์
โอเค
ดู ช็อกโกแลตเต็มๆเยอะมากหนามาก
ราดข้าวเลยรีบ อันนี้รสนม
เต็มปาก
รสนม โอเค รสนม เร็วเลย ใส่โหดเนี่ยจากน้อย โอ้ยบ่สำบายเป็นไข้
มีความหนาของเขานะคะ ไส้เต็มคำ จะอิ่มแล้วค่ะ
โอเคแล้วอันนี้อย่างนี้อยากฮู้อันนี้
เยอะมาก
สีชมพูนี่ไหมนี่
เขาก็เติมด้วยของหวานความหวานสิจ๊ะ
อันนี้คืออีหยัง ลองชิมได้ปะมันเป็นยิบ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 ไหมผู้ใดฮู้แน่ตอบมาแน่อันนี้
อื
บ่เป็นสายขนมปันใดเนาะ
ม อืม หวานมากค่ะ
เว้าลาวก็ได้ดอกเจ็บกกลิ้น
อืม ฉันเกิดที่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
อืม
โอเค คุณติ๋วได้กินช็อกโกแลตไปเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวความมันจะเป็นเบาหวานบ่ไหวบ่ไหวนี่เต็มไปหมดเลยนี่พี่น้องนี่ โอเคบัดนี้ต่อไปก็ จะเอานมให้เพิ่นกินแล้วเนาะ จังใดก็ได้ของถือให้เพิ่นละ อ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียน้ำใจ เพื่อเป็นการบ่เสียน้ำใจ เมจิ คอลลาเจนเนาะ ซื้อให้เพิ่นซะบ่แพงหรอก ห่อนี่ ซื้อให้ยอมใจเนาะ อ่ะ แกะ
มาดูแลผิวด้วยคอลลาเจนดีกว่า
คอลลาเจน <laughs> ซื้อให้ละกันเนาะ
2 ช้อนจ้ะ
2ช้อนเนาะ
ต่อวัน
ต่อมือเนาะซ้อนๆพูนๆบ่
บ่ต้องพูดหลายปานนั่น
คอลลาเจนพูน เอาซ้อนเดียวก็พอแล้วนี่
ฟูจิซัง
ซ้อนเดียวก็พอ โอเคก็ดูแลกันด้วยนี่แหละ
ชงกับน้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้ได้หมดทุกอย่างน้ำจู๊ดน้ำสตรอเบอรี่น้ำผลไม้น้ำอะไรก็ได้หมดด้วยจ้า กินง่ายๆ
ดีนะ คอลลาเจนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย กินง่ายสบายๆเมจิเนาะ
100%
บ่เป็นสปอนเซอร์เลยแต่ว่าซื้อให้แฟนกินซื่อๆ
กินแล้ว
เอ้ยบ่แม่นแฟน ซื้อให้เพื่อนกินซื่อๆ
ไม้แฟน
<laughs> My friend เดี๋ยวเทให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
กินง่ายค่ะ แซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ เพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องจูนจิ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อ โอ้ มื้อนี้บ่สำบาย รู้สึกบ่ปานใด <laughs> โอเค บ๊ายบาย Happy Valentine ทุกคน